จริงหรือเปล่าคะที่คุณเมคินไม่ใช่สายเลือดของเหมรัศสิรินะคะ
เราจะให้คุณเมคินตรวจ DNA กับคุณตรีประภาซึ่งเป็นลูกสาวคุณปรเมศที่เคยยืนยันเรื่องการตรวจ DNA กับคุณปรเมศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ผลตรวจออกเมื่อไหร่ มึงไม่เหลือที่ยืนแน่
เหมราสิริต้องชิบหายด้วยมือของผม
แพ้เราพานเสีย
ขี้ขลาดอย่างมึงเกาะเก้าอี้ที่มึงไม่คู่ควรไว้ให้ดี
ตอนนี้มันกลายเป็นแค่ลูกกระจอกไม่มีตระกูลใหญ่คอยหนุนหลังมันอีกแล้วผมจะเหยียบย่ำหรือฆ่ามันก็ได้
ไม่ได้ ผู้ต้องหาคือนายเมคินเหมรัศสิริยกมือขึ้น คุณถูกจับละ
ไปไหนไม่ได้ไม่ได้ลูกไม่ได้ลูกไม่ได้